สองสามทีมันก็ติดเอง ไอเครื่องนะ ก็จะเป็นไขมัน ไขมันมันจะ
วันนั้นพ่อกูซื้อปากกา เคมีกูก็ซื้อปากกาไอ้ห่าของพ่อกูไปไหนแล้ว
เคยคิดไหมครับว่าทำไมบรรจุภัณฑ์ของคนอื่นบางทีมันสวยๆครับเนี่ย รัดสวย
ลงที่โรงเรียน
มันน่าซื้อเนาะ ห่อมาอย่างดีแพ็คมาอย่างดี ครับก็ไม่มีอะไรมากเราก็ลงทุนเพิ่มอีกนิดหน่อยครับ ครับอันนี้เขาเรียกว่า
นอนลม
ไอ้ไอ้พลาสติกหดตัวถุงหดตัว shrink ไม่ใช่ shrink film shrink film มันจะเป็น label มีฉลากเรียบร้อย ครับอันนี้หาซื้อได้จาก Lazada และ Shopee นะครับง่ายๆเลยครับโลละประมาณสามร้อย สามร้อยกว่าบาท ครับค่าส่งอีกหกสิบบาทสี่สิบบาท อาศัยโค้ดส่งฟรีเอานะครับ โลนึงได้เยอะครับประมาณ หกเจ็ดร้อย ใบก็โอเคอยู่ แล้วแต่ขนาดนะครับขนาดขนาดมันใหญ่มันก็น้อยใบลง ครับตอนนี้วิธีที่เราจะจะสั่งถุงมาเนี้ยเราก็ต้องรู้ขนาดกล่องครับ ว่ามันกว้างยาวเท่าไหร่ก็ประมาณคร่าวๆนะครับ ผมประมาณคร่าวๆให้ฟังสมมติว่าเรามีเชือกเอาเชือกมัดเลยครับเชือกมัด นะครับเอามาชนกันแค่นี้ อันนี้นะครับก็คือ เนี่ยฮะสมมติว่ามีมันเราวัดเชือกได้เท่านี้ทบสองทบเนี่ยครับ อันนี้ก็คือความกว้างของถุงที่เราจะใช้ครับผมเนี่ยความกว้างของถุงที่เราจะใช้นี่เผื่อรวมไว้หน่อยๆนี่เผื่อรวมไว้สักเซนนึงโดยประมาณนะครับเนี่ย มันก็จะได้ความกว้างของถุงแล้ว อันนี้ก็หกนิ้วครับหกนิ้วความกว้างของถุงหกนิ้ว ครับตอนนี้ความยาวของถุงเราต้องวัดให้ทั่วนะครับความยาวของถุงก็ใช้หลักการเดียวกันครับว่าถุงเนี้ย ว่ากล่องเนี้ยมันยาวสุทธิเท่าไหร่นะฮะวัดกันให้ทั่วๆประมาณนี้อ่า ทบกันเข้ามา นี่คือความยาวของถุงที่จะต้องใช้ห่อตัวนี้ นะครับ ก็ประมาณอันนี้มันเจ็ดนิ้วนะครับผมเผื่อไว้นิ้วหนึ่งก็ประมาณเจ็ดนิ้ว ก็ถือว่าหกคูณเจ็ดนิ้วใช้ได้ถ้ามันไม่มีก็หกคูณแปดอะไรประมาณหกจุดห้าคูณเจ็ดคูณแปดอะไรเผื่อนิดหน่อยพอใช้ได้ครับ นะฮะส่วนผมใช้กล่องแบบนี้ตรงที่ว่ามันสะดวกไง แล้วมันก็ดูดีด้วยครับ มันแข็ง มันแข็งกว่ากล่องพัสดุไปรษณีย์ทั่วๆไปนี่เขาเรียกว่ากล่องหูช้างครับส่วนขนาดก็ต้องแล้วแต่ว่าวัสดุ สินค้าที่ท่านจะใส่ครับผม ง่ายๆเมื่อเราวัดได้แล้วเราก็สั่งซื้อมาครับ สั่งซื้อมาก็ประมาณ สองสาม วัน เราก็หาร้านที่ไม่อยู่ในกรุงเทพนะครับ ถ้าเราไปหาร้านแต่อุบลมันก็ สามสี่ วัน <laughs> เนาะเสร็จแล้วเวลาแพ็คเราก็ไม่ยากเย็นอะไรครับจับกล่องใส่ถุง เอาสินค้าใส่กล่องซะ จับกล่องใส่ถุง
ถุงไหน
นะครับ ประมาณเนี้ย เสร็จแล้วเราก็เอาฉลากใส่เข้าไปด้วยเลยก็ได้ คือผมเนี่ยถ้ามันจะเป็นก็จะไม่มีสกอตเทปใส่หรอกครับ เพราะว่าผมไม่ได้ใช้เลย ยกเว้นสินค้าที่ว่ามันเป็นขนาดที่ไม่คงที่ อันนั้นก็จะใช้สกอตเทป แบบเนี้ยก็ถือโอเคแล้วเนาะ ตัวนี้ก็เป็นเครื่องเป่าลมร้อนครับ ตัวนี้สี่ห้าร้อยบาท สามสี่ร้อยอยู่ที่คุณภาพราคาแล้วก็วัตต์ไม่ต้องเอาวัตต์สูงหรอกครับ ตัวนี้มันจะปรับได้นะฮะ ถ้าต้องการความร้อนแรงๆ โอ้ย ถ้าต้องการความร้อนแรงๆ มันจะมี high มี low นะครับ ไอ้ high กับ low นี่คือหมุนตูด หมุนไปทาง high ก็คือร้อน หมุนมาทาง low ก็คือร้อนน้อย
อย่ามองหน้ากันสองตัวที่เป็นยังไง
ประมาณนี้เลยครับ ส่วนใหญ่พวกปืนปืนลมร้อนเนี่ย
มาเฟียนี่เอาของอีสุ
มันจะมีแค่สอง สองสองจังหวะ
เอาไปยุ่งกับมันกับไอ้โต้งไอ้เหี้ย
ก็คือลม ลมแรงกับลมอ่อน ซึ่งพลาสติกพวกนี้ใช้แค่ลมอ่อนก็พอครับ เพราะว่าลมแรงๆมันจะเป็นพวกไอซีล ซีลฝาหม้อน้ำ ไอซีลฝาถังน้ำ ซีลพวกขวดน้ำใหญ่ๆหรือถุงใหญ่ๆ ซึ่งผมก็มีอยู่ อันนั้นใช้ลมแรงหน่อยเพราะว่าพลาสติกมันหนา แต่นี่มันเป็นแบบบาง แบบบางดีนะครับ ไม่ใช่ว่าไม่ดี แบบบางนี่แหละดีครับ ก็เปิดลมร้อนประมาณเบอร์หนึ่งครับ ไม่ต้องเยอะนะ เบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่งพอๆครับ แล้วเป่าก็ปิดตูดก่อนนะครับ แต่ไม่ต้องแน่น ปิดตูดก่อน คือให้มันห่อรัดตูดก่อน เสร็จแล้วเราค่อยมาเป่าข้างบน คือถ้าเราไปห่อตูดแน่นเลยเนี่ย ลมมันไม่มีที่ระบายออก เวลาเราซีลมันก็จะป่องครับ แต่นี่เราค่อยๆซีลไปนะ เป่าผ่านๆพอครับ ไม่ต้องไปเป่าแช่ถ้าเป่าแช่ขาด เป่าผ่านๆนะครับ เป่าผ่านๆอย่างเงี้ย เสร็จแล้วก็ยังตูดกล่องเนี่ยมันไม่ค่อยเรียบร้อยแล้วก็เป่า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 กด อ่า เรียบครับ ประมาณนี้เลย สินค้าเราก็จะดูดีครับ ดูดีครับไปถึงมือผู้บริโภค สวยงามกล่องแข็งแรง เห็นไหมฮะ การทำให้สินค้าเราดูดีอีกสักนิดหนึ่งก็เป็นเรื่องง่ายๆ ด้วยลงทุนเพิ่มอีกหน่อยครับ ไม่กี่สตางค์ครับ มันก็จะทำให้กล่องของเรา ดูดีไปถึงมือลูกค้าส่งมอบให้อย่างดีครับ แล้วก็กล่องแข็งมากนะ ก็แล้วแต่จะใช้นะครับ อย่างกล่องไปรษณีย์กล่องพัสดุไปรษณีย์มันอ่อนไง ผมไม่ค่อยได้ใช้ ผมจะใช้แต่กล่องแบบเนี้ย สังเกตไหมผมจะใช้กล่องมันคือมันดูดีกว่าไง แล้วก็แข็งแรง คือมันป้องกัน เรียกว่าป้องกันสินค้าภายในของเราได้ กล่องแบบนี้เขาเรียกกล่องหูช้างครับ แต่ถ้าใครสะดวกใช้กล่องไปรษณีย์ก็อันนั้นก็แล้วแต่เนาะ มันก็ไม่ได้มีข้อห้ามอะไร เพราะสินค้าบางอย่าง ต้นทุนมันสูง กำไรมันน้อย ของผมก็เผื่อมันมันเผื่อไว้แล้วไง ค่ากล่องค่าพัสดุค่าแพ็คมันเรียบร้อยหมดแล้ว นี่สินค้าเราก็จะถูกส่งถึงมือผู้บริโภค หรือถึงมือลูกค้า ได้อย่างเรียบร้อยแล้วก็สวยงามนะครับ มันสวยงามจริงๆครับดีกว่าสกอตเทปไปนั่งแปะปื๊ดปื๊ดปื๊ดมันขี้เล <laughs> เนาะโอเคครับ ก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งสำหรับการพัฒนาสินค้า ซึ่งผมเน้นนะ เพราะว่าการพัฒนาสินค้ารูปลักษณ์ภายนอกมันก็ต้องดูดีก่อน ครับ แล้วสินค้าภายในค่อยว่ากัน โอเคเนาะก็พอจะเข้าใจ ก็สินค้าพวกนี้ก็ไม่ต้องห่วงครับ Shopee Lazada มีทั้งนั้นครับ ก็ของถูกมันก็มันก็คุณภาพมันก็ลดลงไปเนาะของแพงคุณภาพมันก็ดีขึ้น
ยาว
ก็ผมก็แนะนำว่าเครื่องไฟฟ้าเนี่ยควรจะซื้อไอ้ที่มันดีๆสักหน่อยเพราะว่ามันอยู่กับเรานาน แล้วก็ไอ้ของถูกๆมันก็แป๊บเดียวพังแป๊บเดียวพังตัวนึงก็ใช้มาประมาณปีนึงครับปีกว่าๆก็โอเคแล้วครับตัวละสามสี่ร้อยบาท นะฮะก็เป็นอันว่าน่าจะเข้าใจในเรื่องการพัฒนาสินค้า การบรรจุหีบห่อกันนะครับผมก็เป็นบ้านๆนะครับไม่ต้องพิธีรีตองไม่ได้ตัดไม่ได้ต่อ ก็คือเป็นการถ่ายทอดความรู้จริงๆ โอเคครับ ผม jam aromdee วันนี้ สวัสดีครับ